สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง YouTube ของ Sayrung อีกแล้วค่ะ วันนี้เรามาทำเรื่องเล่นๆให้จริงจังเสมออีกแล้วค่ะ วันนี้ Sayrung จะทำการขยาย EM เห็นไหมคะนี่ วันนี้ Sayrung จะทำการขยาย EM หรือว่าคุณ M นะคะ อยู่ในขวดเนาะ ส่วนตัวนี้สีดำหนักมากเลยค่ะ ตัวนี้เรียกว่ากากน้ำตาลค่ะ แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นขวดกากน้ำตาลตัวนี้ค่ะ ขวดของตัวนี้ Sayrung เทออก แล้วก็เลยเอาน้ำเขย่าไว้ เพราะว่ากากน้ำตาลนะคะ กากน้ำตาลแล้วก็ EM นะคะ ทุกหยดมีค่ามากเลยนะคะ Sayrung จะไม่ทิ้งแม้แต่หยดเดียวเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะแนะนำให้เห็นก่อนว่า Sayrung ใช้ส่วนผสมอะไรบ้างในการทำ EM นะคะ ในการขยาย EM นะคะ ในการขยาย EM นะคะ เวลา Sayrung ทำแต่ละรอบเนี่ย Sayrung ก็จะใส่แก้วไว้อย่างนี้ เพราะว่าเวลาเราใช้เนี่ย เราจะใช้ช้อน นี่ค่ะ เราจะใช้ช้อนโต๊ะในการตวงนะคะ เราจะใช้กากน้ำตาล1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ EM นะคะ EM 1ช้อนโต๊ะต่อขวดค่ะ นี่ค่ะ ต่อขวดนี้ค่ะ นี่ค่ะ1ขวดนี้เราจะใช้ EM 1ช้อนโต๊ะ แล้วก็กากน้ำตาล1ช้อนโต๊ะ อันนี้แนะนำให้รู้จักอุปกรณ์กันก่อนนะคะ นี่คือขวด 1.5 ลิตรนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยว Sayrung จะเทคุณ M นะคะ เทคุณ M นะคะ ทีนี้คุณ M เนี่ย พี่ที่เขาซื้อมาให้ Sayrung อะค่ะ เขาซื้อมาจาก สถาบันที่ โอ้ปิด Sayrung ปิดฝาแน่นมากเลยค่ะ คือคุณเอ็มเนี่ยหลังจากที่เราเปิดใช้งานเขาแล้วอะค่ะ เขาแนะนำว่าให้เราอย่าใช้ไว้นาน ควรใช้หมดภายใน เท่าไหร่6เดือนไม่เกินหรือปีหนึ่งอะค่ะ เต็มที่เนาะ ตรงนี้ Sayrung ก็ซื้อขวด1ราคา90บาทขนาด1ลิตรมาใช้นะคะ ตรงนี้ Sayrung เหตุผลที่ Sayrung ไม่เทแบบว่าทีละช้อนโต๊ะค่ะ คือฝาเนี่ยมันจะเทยากนิดนึงนะคะ Sayrung ก็จะเทใช้วิธีการเทลงไปในแก้วนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแก้วตวงของ Sayrung นะคะ เบื้องต้นเนี่ยเราจะเท EM ขนาดเท่ากับกากน้ำตาล กากน้ำตาลกับ EM เนี่ยจะเท่ากันเลยนะคะ เพราะว่าเราจะใช้อย่างละ1 1ถูกไหมคะ กากน้ำตาล1ช้อนโต๊ะ คุณ M 1ช้อนโต๊ะ เพราะฉะนั้น Sayrung จะเทคุณ M ลงไปให้เท่ากับกากน้ำตาลที่ตวงไว้ในแก้วนะคะ เราก็เท EM กันก่อนนะคะ เห็นไหม เดี๋ยว Sayrung เล็งก่อนนะ เดี๋ยวมันจะเลย โอเค เนี่ยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ Sayrung ได้ EM นะคะ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมคะ Sayrung ได้ EM ในปริมาณที่สมดุลกับกากน้ำตาลแล้วนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวคลิปถัดไป Sayrung จะทำให้ดูว่าเราขยายยังไง แต่ตอนนี้ให้เรารู้ก่อนว่าเราจะใช้ EM กับกากน้ำตาลในขนาดเท่าๆกัน แล้วเราก็จะใช้ช้อนโต๊ะในการตวงเพื่อที่จะผสมน้ำแล้วใส่ลงไปในขวด 1.5 ลิตรนะคะ นะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันในคลิปที่ 2 นะคะ สวัสดีค่ะ